ทริปแรกแห่งปี สองพันยี่สิบห้า Food Day Story พาตะลุยสระบุรี สอง วัน หนึ่งคืน
จะแฮปปี้สักแค่ไหน
กับ แปด จุดเช็คอิน กินเที่ยวที่พักจัดเต็ม ก่อนจะไปเที่ยวกัน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ
สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบห้า
สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบห้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Food Day Story เปลี่ยนชื่อช่องทุกปี
Food Day Story เหรอปีครั้ง
<laughs> เปลี่ยนชื่อช่องปีละครั้ง เราจะไปตะลุยกินเที่ยวที่
จังหวัดสระบุรีครับ
อัปเดตสระบุรีปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้จะมีที่ไหนที่ห้ามพลาดบ้าง ติดตามเรานะคะ ลุยค่ะ
เดินทางได้แล้วครับ
ลุย
วันนี้รถเยอะมากเลย
ก่อนจะเข้าตัวเมืองเนี่ย ขับขี่กันปลอดภัยนะคะ ทั้งปีใหม่นี้แล้วก็ตลอดทั้งปีในทุกๆวันเลยนะคะเดินทางไปเที่ยวกับเราแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เรามาลุยกันเลยแล้วก็จุดแวะที่แรกของเราจะเป็นที่ไหน
ร้านแรกที่เราจะพามากินกันนะครับ ในตัวเมืองสระบุรีก็คือร้านรสนิยมแม่เฮียง อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไปกินกันเลยไหมไปอกติดหนังพิเศษหนึ่งแล้วก็สะโพกพิเศษหนึ่งเอาน้ำอะไรมีน้ำด้วย
น้ำอะไรดี
มีกระเจี๊ยบมะตูมชาน้ำเย็นแล้วก็น้ำผึ้งมะนาว
อ๋อ เอาแบบสิ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่เนี่ยแล้วถามเขาเขาก็แนะนำน้ำน้ำอื่น ตัวสั่งอะไรเป๊ปซี่แจ๋วดูแล้วไม่แห้งเลยฉ่ำๆเห็นไหม ติดหนังของเตี้ย น้ำจิ้มดูข้างนอกนี่เหมือนแบบว่าที่เป็นเหมือนซีฟู้ดเลยอะสีนะเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วอร่อยด้วย อันนี้เด็ด เมื่อกี้แอบสดไปแล้วรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง น้ำซุปที่นี่นะ เป็นน้ำซุปมะนาวดอง
อะไรรู้ได้ไง
ชาติกำลังดีเลยอร่อยสุดๆ เนื้อสะโพกพิเศษ เนื้อฉ่ำๆ นิ่มๆ แตะให้ดูเลยไหมเห็นไหม
ไม่หมดเลยเหรอ
หมดเลยทีเดียว โรยๆหน่อยพริกไม่เผ็ดหรอก
โอ้โห
เออ อร่อยกำลังดีแน่นอน นี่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 ชิ้นใหญ่ๆ ดู อืม อืม ไก่นุ่มมากเลยอ่ะ เข้ากับน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มอร่อยมาก เหมือนน้ำจิ้มถ้วยเดียวจะไม่พอนะ ไก่นุ่มมาก มันอร่อยกว่าข้าวมันไก่ที่เรากินที่กรุงเทพอีกเยอะแยะเลย หลายๆอันที่กินอ่ะที่ตามร้านอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนแบบนี้ ไก่นุ่มจริง ข้าวเป็นเม็ด นี่ไง ถ้าเป็นเม็ด มันทุกเม็ด อร่อยจริงรสนิยมข้าวมันไก่ป้ายแดงแม่เฮียงรสนิยมข้าวมันไก่เจ้าเก่าที่จังหวัดสระบุรีนะนำเลยนี่ขนาดร้านแรกของเรานะเนี่ยยังขนาดนี้เลย ตามกันมาเลยนะครับ
มาทำอะไรตรงนี้ครับ
กินก๋วยเตี๋ยว ร้านบ้านๆแบบนี้ต้องมีดีแน่นอนยายตุ่นเย็นตาโฟเป็นร้านที่อยู่ เป็นในซอยเป็นหมู่บ้านอ่ะ
ใช่
แต่แกก็เปิดในบ้านด้วย
เออ
เข้าไปสั่งกันเลยดีกว่า
เลย
ไป
ก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดที่คนพื้นที่แนะนำรวมรุ่นลูกค้าประจำเพราะเปิดมานานกว่า หกสิบปี
เรามาดูว่าก๋วยเตี๋ยวที่สระบุรีเนี่ยจะอร่อยเด็ดแค่ไหน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านป้าตุ่นป้าตุ่นเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำฟรี เส้นใหญ่น้ำใสนะคะก็จะมีหมูสับมีลูกชิ้นมา แบบนี้
เย็นตาโฟที่นี่ก็ใส่หมูแดงด้วยนะ
ใช่
ดูสิ
อะไรบ้างเนี่ย มีเกี๊ยวกรอบ ดูหมูสับ จะมีลูกชิ้น
แต่ให้เครื่องเยอะอยู่นะ
อ๋อเป็นเส้นใหญ่แก้ว
อ๋อเออนี่
เครื่องเยอะนะเนี่ยไม่รู้ชามนี้เท่าไหร่
เครื่องเยอะ
เดี๋ยวจะชิมน้ำแบบว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องปรุงเลย
ปรุงก่อนเลยนะ
ใช่
นี่ทุกคน อืม
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย
อืม ไม่ต้องปรุงเลย น้ำน้ำน้ำซุปอร่อย เส้นใหญ่แบบแก้วๆเหนียวเด้ง
อืม
อยู่เนี่ย
อืม
มันไม่ต้องปรุงก็อร่อยเลย
ไม่ต้องปรุงเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านๆที่แบบรสชาติแบบโคตรวินเทจ
อร่อย
ที่นี่เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงบ่ายสาม ร้านหยุดทุกวันศุกร์ พิกัดเส้นโรงพยาบาลสระบุรี
อืม
เทศบาล สี่ ซอย สี่สิบเอ็ด
อร่อยมากเลยค่ะแม่
อุ้ยขอบคุณมากเลย
<laughs>
มาจากไหนคะเนี่ย
หนูมาจากกรุงเทพนี่แหละค่ะออกมาเมื่อเช้าตั้งใจมาที่นี่เลยค่ะ
โอ้
มาหาแม่ตุ่นเย็นตาโฟ
เพราะว่าเมียผมแต่ก่อนเขาทำงานแถวนี้เขาบอกว่าเขาเคยกินร้านร้านแม่มานานแล้ว
ตั้งแต่ ตรงข้างวัดข้างโรงแรมทรัพย์สิน
จ้าแม่
ก็เลยเข้ามาขายอยู่ในบ้าน
อ๋อ
อืมย้ายไปไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วสบายเลยค่ะ
<laughs> จ้าจ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะค
ค่ะขอบคุณมากนะ
แข็งแรงนะ
ะ
โชคดีนะ
ครับ
ค่
ครับสาธุ
โชคดี
ะ
ครับ
ปีใหม่ขอให้รวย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 
สาธุค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกครับ
ค่ะ
ทริปสองวันหนึ่งคืนของเรา ที่สระบุรี กำลังจะพาทุกคนไปที่รีสอร์ท อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติในราคาหลักร้อย มีป้ายบอกนะครับ ระหว่างทางที่จะไปปลายลมรีสอร์ท ที่พักของเรา
ไปทุ่งนาหมดเลยนะเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นทางเข้าประมาณสองเลนถนนส่วนบุคคลหน่อยส่วนตัวหน่อย
สวนสวนกันได้พอดี
ใช่ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง อาณาบริเวณของ ปลายลมรีสอร์ทตรงนี้
เนี่ยต้องมาแจ้งเขา จะได้รู้ว่าเราต้องไปทางหลังไหน
แจ้งชื่อได้เลยแจ้งชื่อได้เลยเพราะเราจองไว้
โอ้เป็นจุดเช็คอินของที่ปลายลมรีสอร์ทเข้ามาแจ้งชื่อที่เราจองไว้ตรงนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
เรียบร้อย มีบัตรประกันด้วยหนึ่งร้อยบาทน่ารักอ่ะ <laughs>
จอดรถกันได้ที่ข้างบ้านเลย เนี่ยแค่หน้าบ้านเดินเข้ามาก็ อยู่ในร่มละในร่มเงาของต้นไม้ ใครที่ชื่นชอบ ต้นไม้ชื่นชอบธรรมชาติที่นี่เหมาะ
เอาเก็บบัตรประกันไว้หนึ่งร้อยบาท
อ๋อใช่ ตอนออกก็คือเอาไปคืนเนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้มุมหน้าบ้านสวยๆนะมีให้นั่งเล่นนี้จิบกาแฟยามเช้าหรือว่า นั่งกินเครื่องดื่มกันยามเย็น ทางที่พักอ่ะเขาจัดเตรียมห้องไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว โอ้เขาให้กุญแจมายัง
เขาบอกกุญแจอยู่ข้างในเขาเปิดให้เราแล้วเขาเตรียมให้เราเรียบร้อย
อ๋อโอ้นี่ไงเปิดได้เลยนี่
เป็นไงเย็นไหม
มี ไวไฟ ฟรีนะที่ปลายลมรีสอร์ท
เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย เตียงเล็กไปสำหรับเธอหรือเปล่า
ไม่อันนี้มันเป็นฝั่งนี้
อ๋อ
ที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า ก็พอดี
เอาดิ
โอ้ยโอเคตรงแอร์ด้วย คืนนี้ยังไงก็ไม่ร้อน
แอร์เย็นนะ
แต่เย็น พิงนั่งดูทีวีสบาย
เออ
ที่นี่นะเข้ามาแล้วเสียบกุญแจไว้ เพื่อเพื่อใช้ระบบไฟในห้อง
อืม
ในห้องห้ามสูบบุหรี่นะอ่ะคือง่ายๆเลย มีผ้าเช็ดตัวมีสบู่ให้เรียบร้อย อ๋อมีน้ำให้อีกสองขวดมีแก้วมีทิชชู่ มีทีวีก็ง่ายๆเนี่ยห้องหนึ่งที่ใช้สำหรับอยู่ จริงๆพื้นที่ใช้สอยในห้องอ่ะไม่ได้ถือว่าเล็กเลยนะถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่เลยนะ
ที่นี่มีบริการเครื่องซักผ้าด้วยนะรวมคือซักผ้าห้าสิบบาทต่อครั้งอ่ะ
ห้องน้ำที่นี่มีประตูด้วย
อ้าว ที่ไหนไม่มีล่ะ พื้นแห้งสะอาดเลยนะจริง
เขาทำความสะอาดดีเลยนะเดินเข้ามาพื้นแบบ ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรในห้องน้ำนะยังคงคอนเซปต์เป็นบ้านอิฐเหมือนข้างหน้าหน้าบ้านบ้านไม่มีชื่อหรอกแต่เป็นบ้านเบอร์หก ขึ้นไดเลื่อน น้ำเย็นน้ำร้อน น้ำอุ่นไม่ทำงานน้ำไม่ไหลให้แจ้งโอ้โอเค
ได้
มีน้ำเย็นน้ำร้อนให้เลยเปิดผสมกันเป็นน้ำอุ่นได้
อืม
เออสะดวกสบาย เชื่อไหมล่ะเนี่ยห้องดีๆบ้านดีๆแบบเนี้ย แค่คืนละห้าร้อยเองเฮ้ยมันไม่แพงเลยนะสะดวกสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบ ปลายลมรีสอร์ทสระบุรี แจ๋วจริง
เป็น feel อารมณ์แบบบ้านเดี่ยวๆส่วนตัวบ้านหลังเล็กๆนะ เออแล้วก็มีที่จอดรถส่วนตัวด้วย feel รถบ้าน มีหน้าต่างด้วยมีแอร์นะในนี้
ที่ปลายลมรีสอร์ทเนี่ยบ้านแต่ละหลังอ่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันเลยสักหลังหนึ่งใครสนใจแบบไหนติดต่อสอบถามกันมาได้ที่เพจปลายลมรีสอร์ทเลยนะครับ
มากี่ท่านคะ
เดี๋ยวจะมาอีกสาม
เดี๋ยวมาอีกสาม
เป็นห้านะ
ห้า มาร้านเกาหลีริมคลองทั้งทีมันก็ต้องนั่งริมคลองแบบนี้แหละ ได้อากาศเย็นๆด้วย
ช่วงปีใหม่แบบนี้เนาะ
เออ
อากาศดีด้วย
อากาศดีอากาศดี
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ที่ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสาม
บ่ายสามโมงครึ่ง
ปิดกี่โมงคะตัวเอง
ปิดสี่ทุ่มค่ะลูกค้าแต่ว่าในครัวจะปิดรับออเดอร์สามทุ่มครึ่งค่ะ
โอเค
อ๋อเกาหลีริมคลองชุดใหญ่ห้าร้อยสามสิบบาทห้าร้อยสามสิบบาท อืม
ห้าร้อยสามสิบบาทดูสิ
ยังไม่ได้ชิมเหมือนกัน เพิ่งเคยมาครั้งแรก
มีน้ำจิ้มสองแบบ
น้ำจิ้มสองแบบให้เลือก เมนูแนะนำแมงกะพรุนย่าง
โอ้โห
เมนูแนะนำอันนี้นะแมงกะพรุนย่างราคาห้าสิบบาท
เฮ้ยจริงเหรอ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบเองเหรอ
ใช่มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมอุ้ยแค่กลิ่นก็กลิ่นพริกตีจมูกแล้วอะ
โจน สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า กับหมูกระทะที่เกาหลี
เกาหลีริมคลองจังหวัดสระบุรี
ร้านนี้คือร้านเป็นสไตล์ที่คนท้องถิ่นคือเพื่อนของเราเนี่ยแนะนำเลยนะว่าอร่อยแค่บรรยากาศก็ดีแล้วเดี๋ยวเรื่องรสชาติอาหารค่อยว่ากัน ก็ตอนนี้ก็จัดเซตจัดเครื่องสั่งมารอเพื่อนก่อนเดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนชาวสระบุรีชาวแก๊งเรามาร่วมแจมกับเราที่ Food Day Story ด้วย มันมีน้ำมันงาด้วยใช่ไหม หรือว่าเขาแค่ทางไอ้นี่งาเฉย
ๆไม่มีน้ำมันงา แต่จิ้มกับซีฟู้ดอร่อย
เหรอซีฟู้ดเด็ดไหม เหรอไหนพี่ขอลองบ้าง
มันก็สมแล้วที่
เปิดคอก่อน
ที่เป็นเมนูแนะนำนะ เป็นไง นะ
เหมาะมากๆกับการมาทานในช่วงปีใหม่แบบนี้แล้วก็ทุกๆช่วงฤดูกาลเลยค่ะเพราะว่าอาหารเขารสชาติดี ข้ามฝั่งไปก็นี่จะเป็น โซนร้านใหญ่ มีเวทีด้วยนะ
เต้าหวยนมสดมะพร้าวอ่อนอ๋อมีไอติม มีตู้ไอติม นี่เป็นเคาน์เตอร์ของร้าน หมูกระทะ ริมคลองหมูเกาหลีริมคลอง ร้านโปร่งสะอาดโล่งสบาย
ชนแก้ว รอบที่ห้า
เมื่อกี้เรามาตั้งแต่ตอนช่วงเย็นนะตั้งแต่แบบฟ้ายังไม่ค่อยสลัวสลัวแบบนี้ จนตอนนี้ เพื่อนยังไม่มา
เพื่อนก็ยังไม่มาหกโมงกว่า
เออหกโมงกว่า
เตายังไม่มาเลยนะแล้วหอมมากเลยเนาะ
เราเราบอกเขาอย่าเพิ่งเอาเตามาไงรอก่อน
เรามาอยู่ในจุดร้านหมูกระทะได้กลิ่นแบบยั่วขนาดนี้
แต่เรากินเบียร์
แต่เรากินเบียร์กันก่อน
กินเบียร์รอ
เดี๋ยวมารอดูว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือของคนท้องถิ่นเขาหรือเปล่า
ใช่เอออันนี้เป็นคนท้องถิ่นแนะนำใช่
เออ แต่คิดดูในวันเสาร์แบบนี้นะเย็นๆเนี่ยคนเยอะแล้วนะ
อืม
เออแล้วมีความรวยมาขายอยู่ตลอดเลย ลอตเตอรี่มีตลอดนะตรงนี้นะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มีตลอด
เออ
ให้มันเข้ากันเป็นลอตเตอรี่มีตลอด เออ ได้กินแล้วนะ
เออ
มาตั้งแต่ฟ้าสว่างอ่ะได้กินยันฟ้ามืดฟ้ามืดพอดี
<laughs> มาตั้งแต่ห้าโมงอ่ะเอา คิดดูแล้วกัน รอพี่พงษ์คนเดียวอ่ะแค่นี้ดีกว่า
รอพี่พงษ์คนเดียว
เนี่ย <laughs>
ไม่บอก บอกว่ามารอแล้วก็ไม่บอก
โธ่ ไม่เป็นไร
ไม่ตอนแรกก็นัด
แซวเล่นแซวเล่น
ร้านนี้เพื่อนเราคนสระบุรีแนะนำวัตถุดิบสดคุณภาพดีให้เยอะครบเครื่องที่สำคัญน้ำจิ้มรสเด็ดถูกปากเราสุดๆ
ที่
ชิมทีเดียวก็หมดแล้วเนี่ย อร่อยสมกับที่คนสระบุรีบอกให้มากิน
เหรอ
จริง ลองกินดูยัง
เฮ้ย
เกาหลีริมคลองหมูกระทะเตาถ่านเจ้าแรกในสระบุรีร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มอร่อยคุ้มจริงๆมีเวลาก็ตามมาเลยพิกัดอยู่ตรงข้ามโรงทอเสาให้ปิ้งย่างที่จริงใจต้องเกาหลีริมคลอง
ตื่นสายเลยนอนสบาย
ภาพตัดจากเมื่อวานที่กินหมูกระทะไปอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะ ยาวๆไปเลยยี่สิบขวดนอนหลับสบายมาก
นอนหลับสบายมากเลยนะที่นี่ที่ปลายลมรีสอร์ท
ยังไม่หมดเท่านี้นี่เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมเช็คเอาท์ออก นี่เป็นกุญแจที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเที่ยวท่องเที่ยวมาแล้วนะ Food Day Story กุญแจที่นี่ใหญ่จริงๆอลังการจริง
แล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประกันไปคืนด้วยเราจะได้เงินคืนหนึ่งร้อยบาท
เออ ฝากด้วยนะคะบ้านพักสไตล์รีสอร์ทที่เป็นส่วนตัวมีความเป็นธรรมชาติถ้ามาเที่ยว มาจะพัก เป็นหนึ่งวันพักหนึ่งคืนสองคืนไงก็แนะนำที่นี่เลยราคาดีด้วยประหยัดด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ประทับใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันก่อน เช็คเอาท์ครับ ยังไม่ได้ทานเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ตื่นสาย
นี่สามารถทานกาแฟได้ด้วยนะตอนเช้าที่นี่นะ
ใช่
มีกาแฟด้วย เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง
อ่า
ใช่ไหม
เช็คอินได้หลังบ่ายโมง
อืม
เช็คเอาท์ไม่เกินสิบเอ็ดโมง
โอเค
ที่ปลายลมรีสอร์ท
ครับ
นี่ไงพอเราเอาบัตรประกันมาเขาก็จะคืนเงินให้ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านข้าวมันไก่เจ๊ยโกยปึงที่บางคนบอกว่าต้องมาเช้าเออแต่วันนี้เราโชคดีมากเลยที่มาแล้วร้านยังไม่ปิดแล้วเดี๋ยวเข้าไปชิมรสชาติกันว่าข้าวมันไก่เจ๊ยโกยปึงเจ้าดังในสระบุรีเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงไปครับ
เฮียโกยปึกข้าวมันไก่เจ้าเก่าที่ย้ายมาจากกรุงเทพตั้งแต่สมัยเป็นรถเข็นทุกวันนี้เฮียต้อมมาโดดเด่นอยู่ที่สระบุรีวันนี้เราโชคดีมาทันกินเป็นโต๊ะสุดท้าย
คนละจาน นี่ธรรมดานะสี่สิบบาทยังได้เยอะขนาดนี้เลยเห็นไหม
โอ้โห
เยอะมากเลยอ่ะ โหน้ำจิ้มสีเขาเข้มมากเลยน้ำจิ้มสีเข้มข้นภายในน้ำซุปนี่จะมีเป็นโครงไก่กระดูกไก่นะเป็นอะไรใส่มาให้เลยเออ
อะไรอะไรอะไร น่ารักมาก
มีน้ำชาบริการตัวเอง
บริการตัวเองนะคะ
น้ำชาหอมด้วยจานพิเศษของพี่ปั๊ก เยอะมาก ให้เยอะมาก
อืมดูความฉ่ำของไก่ช้า
โอ้นี่ไม่ใสๆก็เหมือนเป็นคอลลาเจนด้วย
ๆนี่แหละคอลลาเจน
เออเออ ยอดเลยอ่ะ ตักไก่มาเยอะกว่าข้าวอีกอ่า อืม ไก่นุ่มและมีความฉ่ำอยู่ในตัว อืม เป็นน้ำซุปต้มอ่ะต้มโครงต้มกระดูกไก่นะ
อืม
รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะ
อืมน้ำซุป หวานหวานหอมหอมๆอย่างที่สามีบอกเลยคือเชงเชง
ใช่
เนี่ย มันมีความเข้มข้นของกระดูกของโครงไก่ของอะไหล่ของเขาต่างๆที่อยู่ในนี้
อืม
หวานมันกลมกล่อมทริปนี้เราปักหมุดร้านข้าวมันไก่ สองร้านให้เห็น
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ จริงอร่อยมากจริงต้องปักหมุด มาสระบุรีห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่ง สุดยอดเลยแห่งความประทับใจจริงๆสมคำล่ำลือแล้วเราพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดถ้ำกระบอก
ใช่แล้วครับ
พอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะเรายังไม่ได้ไปตรงจุดตรงองค์พระนะเข้ามาเห็น
อย่างเลยครับมาเห็น
รูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช่
องค์ใหญ่มาก
มากสวยมาก ดูสิ ตอนนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงเลยนะแต่ลมดีนะมีความเย็นนะช่วงนี้
เย็น
ช่วงปีใหม่นี่ยังคงแบบเย็นอยู่เลย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในปีใหม่นี้ปีสองพันยี่สิบห้า แล้วก็ตลอดไปเลยนะคะพาทุกคนมารับพลังงานดีๆไปด้วยกัน
ใช่ครับ
นี่ก็คือจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคล
ใช่ พระเมืองจันทร์
ดูแต่ในรูปนะดูแต่ในคลิปนะ พอได้มาเจอจริงๆนี่แบบว่า ดูมีมนต์ขลังมากเลย มาหลบร่มกันตรงนี้เหรอคะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ร่มหน่อยนะคะแต่ว่าลมเย็นนะคะ นี่
ลมเย็นครับวันนี้อากาศดีครับ
อากาศดีอยู่นะคะ
ครับใช่
นี่นักท่องเที่ยวที่มีมาลิงก์นิดหน่อยๆนี่เป็นคนสระบุรีด้วยชาวสระบุรี
เพิ่งมาครั้งแรกครับอยู่สระบุรีเลยเพิ่งมาครั้งแรกครับ
อยู่ที่นี่ เพิ่งมาครั้งแรกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่อยากจะแนะนำทุกคนให้มา เวลามาสระบุรีก็มาเช็คอินกันที่นี่ มาไหว้พระเสริมความเป็นสิริมงคลมาขอพรมาเสริมปัญญากันที่นี่นะคะ
ใช่แล้วครับอย่างที่เราบอกไปเขามี การช่วยเหลือการบำบัดสำหรับผู้ที่ติดยาเสพติดด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นที่ที่เราก็น่าสนับสนุน บัตรจอดรถลานชุมชนตลาดหัวปลี
ถึงแล้วตลาดหัวปีจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในวันนี้คนจะเยอะไหม
ดูได้ถามได้นะคะยาหม่องยานวดมีค่ะ
คุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ลุยกันตั้งแต่ร้านแรก ตรงทางเข้า ยาหม่องยาหม่องยาดมยา
เป็นของฝากให้แม่ได้
อ่าเอาไปฝากแม่ด้วย โอ้เดินเข้ามา ได้รับการต้อนรับตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ ตลาดหัวปีพุแคจังหวัดสระบุรี
ตลาดร่วมสุขชุมชนร่วมสร้าง
ร่วมสร้างใช่แล้วพามาดูมุมถ่ายรูปเก๋ๆในตลาด
มุมสวยๆทุกมุมเลยเนาะ
โอ้ยมุมสวยๆร้านขนมร้านขายผัก นี่ ผักปลอดสารอีก มีตลอดทาง นี่แล้วก็อันนี้ร้านฟักทอง
พ่อค้าแม่ขายที่นี่เขาเป็นมิตรน่ารักเนาะ
ใช่เขาจะ โฆษณาร้านอะตัวเองโดยที่แบบในหน้าตายิ้มแย้มอะในทุกร้านเลย น่ารักดีที่นี่ มาเดินตลาดที่นี่นะสามารถอยู่ได้ที่นี่ได้ทั้งวันเลยเพราะบรรยากาศที่ร่มรื่น ของกินที่ขายแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะเราสามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้ทั้งวันจริงๆร้านอาหารเรียงรายหลายๆร้านหอยทอดผัดไทย ขอบคุณครับ บาร์บีคิวหมูเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันก่อนเพราะที่นี่มีพื้นที่ให้เลือกนั่งได้เยอะเลย หอมด้วยนะที่บ้านก็ทำบาร์บีคิวขายซื้อบาร์บีคิวเขากินด้วย อืม
เมนูเบาๆหาอะไรกินเบาๆง่ายๆที่นี่มีของกินหลากหลาย
นิดหน่อยใช่
ขนมของหวานครบ
มีขายทุกอย่าง ที่นั่งอยู่ใต้ร่มไผ่ แล้วมันเนี่ยไผ่เขาโค้งมาเนี่ยให้ร่มเงาให้อะไรบังหมดเลย ดีเลยได้ทำเลดีเนี่ยในการตั้งตลาดเลยสุดยอด
แจ๋วจริง
ใช่
เฮ้ มา มามามา เย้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  อ้าว อ่ะลำหน่อยลำหน่อย หนูเอาน้ำยากะทิ กะทิหนึ่งลุยค่ะ รู้มุมรู้มุม รู้มุมรู้มุม ยักคิ้วหนึ่งทีเอาแล้วนะเอาแล้วนะ ใส่ผักได้แบบไม่อั้นเลยนะครับ น้ำยากะทิ
ชิมน้ำก่อนเหมือนเดิม
ของกินหลากหลายก๋วยเตี๋ยวหอยทอดไข่เจียว
เข้มข้นเด็ก
กะเพราขนมจีน
เข้มข้นอ่ะแล้วก็มีรสมีแบบว่ามีกลิ่นของปลา อร่อยอร่อย สมก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวอย่างที่เขาให้ไว้ข้างหลังนี่เลยนะเพราะที่เนี่ย มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างหลากหลายสินค้าหลากหลายของกินหลากหลายมาเที่ยวกันเองที่ตลาดหัวปี
อ่ะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่เรา Food Day Story แนะนำนะคะอย่าลืมตามเรามานะจ๊ะ
ใช่ครับ
และนี่คือจุดเช็คอินสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ สราชา ที่ที่ชาวสระบุรีรู้จักก็คือหมูกระทะ ร้านเก่าร้านแก่ ชุดเล็กละกันสามร้อยเอาหมูเอาเบคอนเอามีอะไรนะ
หมูสามชั้นเนื้อวัว
มีหมึกไหมตัวเอง
เนื้อไก่มีแมงกะพรุน
บรรยากาศยังคงเหมือนเดิมเลยอะตั้งแต่หลายปีก่อนนะสมัยก่อนมาทำงานอยู่ที่นี่ร้านนี้คือร้านที่กินแล้วถูกใจมาก ไม่รู้ว่าจะยังอร่อยถูกปากเราเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อ๋อเป็นแบบกระทะทอง
อืมแต่ว่าเป็นเป็นเตาแก๊ส
อืม
มาแล้ว แมงกะพรุนมาให้ด้วยขอบคุณนะคะ
ชุดหมูชุดเล็กเนาะ เราสั่งเป็นหมูแล้วก็เบคอนแล้วก็แมงกะพรุน
เล็ก ร้อยบาท อืม
สามร้อยบาท น้ำจิ้มจะมีแบบเดียวมีชุดพริกกระเทียมหมูสามชั้น
ใช่
ข้างล่างล่ะนี่นี่
มะนาว
อ๋อเป็นน้ำมะนาว
เออเพื่อสุขภาพด้วย
ชุดผักเนี่ยก็จะมีกะหล่ำมีกะหล่ำมีผักบุ้งมีวุ้นเส้นมีแครอทนิดหน่อย หมูกระทะที่สระบุรีจะต้องมีคะน้า
แต่ใช่ ต้องมีคะน้า
ใช่ โอ้ โอ้ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยน่าจะได้ยินกันนะ คะน้าก่อนเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มเผ็ดแบบดั้งเดิมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากชอบติดหวานหรือว่าอยากจะปรุงหวานเนี่ยเขามีน้ำจิ้มหวานด้วย
ใช่
ต่างหากอีกแบบ อืม อืมอร่อยกลมกล่อม เผ็ดตาม
วัตถุดิบใช้ได้ ตัวเลือกไม่ค่อยหลากหลาย แต่ก็พอใจเพราะชอบน้ำจิ้ม
สามชั้นหรือที่นี่เขาจะเรียกว่าเบคอนใช่ไหมก็คือสามชั้นนี่แหละ
ใช่ คือสามชั้นนี่แหละ
หมูสามชั้นนี่แหละเด้งๆ
จบจุดเช็คอินสุดท้ายของเราไปคือร้าน
สราชา
สราชา
ในทริปนี้นะคะ มีข้าวมันไก่สองร้าน หมูกระทะสองร้าน
หมูกระทะสองร้าน
คิดดูก็คือเราเก็บมาให้ทุกคนไว้เป็นตัวเลือก
ใครเคยไปกินร้านไหนมา
ถูกใจร้านไหน
ที่เราไปกินเนี่ยเออลองมาคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยเล่าให้เราฟังหน่อยว่า
เออมาพูดคุยหน่อยคนพื้นที่อ่ะ
เออถูกใจร้านไหนกันบ้าง
อืม
อืม
ยังไงเราก็ขอแนะนำทุกๆร้าน หลากหลายจุดเช็คอินที่เราบอกทุกคนไป บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ย ถ้าทุกคนตามเรามาเนี่ย รับรองจะไม่ผิดหวัง
ใช่แล้วครับสระบุรีของกินเยอะจริง
สำหรับวันนี้ Food Day Story ในทริป สอง วัน หนึ่ง คืนสระบุรี
ๆใช่แล้ว
ลากันตรงนี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีปีใหม่นะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ
บ๊ายบาย